พุทธ พุทธา พุทเท พุทโธ พุทธัง อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธาปัญญาเกิด สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมแซมขาด พระพิมพ์นี้จะมีอยู่ด้วยกันสองบล็อก แซมขาดและแซมเต็ม พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้ เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการ เป็นพระสมเด็จยุคปลาย เส้นซุ้มจะหนาใหญ่ การตัดขอบปีกกว้าง พระจะมองดูเป็นสามมิติ พื้นนอกซุ้มจะสูงกว่าพื้นในซุ้ม พื้นในซุ้มจะสูงกว่าในวงแขนทั้งสองข้าง พระเกศเหมือนมวยผมจุก หูบายศรี ใบหน้าเหมือนผลมะตูม จะเห็นเส้นจีวรและเส้นสังฆาฏิคมชัด ในซอกรักแร้ซ้ายจะลึกและกว้างกว่าในซอกรักแร้ขวา หัวไหล่ซ้ายขวาโค้งมน ลำแขนซ้ายขวาทิ้งดิ่งหักศอก ใต้เข่าซ้ายและเข่าขวาจะเห็นเส้นแซมขาด และที่ร่องฐานชั้นกลางจะเห็นเส้นแซมอีกหนึ่งเส้น ฐานชั้นบนและฐานสิงห์จะอวบอูม ส่วนที่ฐานหมอนจะหนาทึบ เมื่อถ่ายที่ด้านข้างเราจะเห็นการครูดของมวลสารที่ครูดไปกับเนื้อพระเวลาตัดตอก การตัดตอกจะตัดจากหน้าไปหลัง จึงทำให้พระองค์นี้ด้านหลังกว้างกว่าด้านหน้า เราจะเห็นเนื้อล้นที่ด้านหลัง และรอยปูตายและรอยรูพุนปลายเข็ม ในโอกาสต่อไปผมจะได้มานำเสนอข้อมูลดีๆให้ท่านได้ชมได้ฟังกันครับ